โอ้โห
มาแล้ว หายแล้ว
นี่ จำ จำ
ส้มตำ
ตำอย่างนี้จะสอนในทุกวิธียึดครกมะละกอนึกถึงปีใหม่
หยุดก่อน นี่ถ้าผมไม่เข้ามานะแม่ผมก็ตำอยู่ท่าเดียวตอกตอกตอก
นั่นน่ะสิว่าว่ามันไหนว่าจะได้ตำสักทีหนึ่ง
มันเพลินอยู่ไงมันเพลินอยู่มันเพลินอยู่
อย่านะ เจนี่แกตำครกแตกหมดแล้วนะตอนนั้นงานอะไรวะ
อ๋อที่รีวิวตรงตรงบ่อเล็กอ่ะ
แกตำครกแตกหมดแล้วนะ
ที่ตำตำอยู่แล้วครกแตกเลยอ่ะ
แกนี่โหนะแกกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปนั่งสมาธิมาอยู่นานแสนนานนะครับผมหลังจากที่ไปนั่งสมาธิมาได้อะไรบ้างครับ
อืมได้มาตำส้มตำนี่ไง
เออเป็นไงล่ะ
ได้มาตำส้มตำนี่ไงล่ะ
อ่ะ
เออเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มตำอะไรกันก่อนเนี่ย
อ้าววันนี้ไม่มีไม่มีเมนูตำ
อ่ะไม่มีเมนูตำ
ไม่มีเลย
เสนอหน่อยเมนู
มีมีตำซั่วตีนไก่ค่ะตำซั่วตีนไก่
คะ อ๋อตำซั่วตีนไก่
ปะติงตกใจหมดนึกว่าผีตานีโอ้โห
แล้วก็มีตำเส้นเล็กด้วยค่ะ
ก็เหมือน
อ๋อมีตำมีตำเส้นเล็กแล้วก็ตำซั่วตีนไก่
ใช่
อันนี้ใครใครจะเป็นคนแสดงฝีมือตำ
เรามากินตีนกัน
เดี๋ยวให้แม่ที่
เดี๋ยวมี
คะ
ให้แม่สอน เอ่อต่างชาติคนหนึ่งตำ
เหรอคะ
ใครอะมีต่างชาติมาด้วยอะ
import มาจากเกาหลี
มายังมายัง มาไกลมาไกล บินมาขึ้นเครื่องบินมามาไกล มาไกล
อยากเจอคนจริงใจ
อ่ะไม่ใช่
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม คนดียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ฉันกลัวเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ทำดียกมือ
อะไร
แล้ววันนี้ตำกันได้ยัง
ขึ้น
แบบแรปอะไรกันเมนตึง
สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าว
หมดแรงไหม